วัสดีค่ะ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไล ลังสาดทองและทีมวิจัยนะคะ งานวิจัยของเราเป็น เอ่อ งานวิจัยเรื่องของจากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารค่ะ เป็นงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าของเห็ดออกฤทธิ์เชิงยา แมงกะพรุน และ เอ่อ วัสดุผลพลอยได้จากการเกษตรและอุตสาหกรรมค่ะ ในงานแรกที่เกี่ยวกับเห็ดออกฤทธิ์เชิงยานะคะ ในประเทศไทยเรามีฟาร์มเห็ดมากกว่า ห้าหมื่น ฟาร์มนะคะ และในนั้นก็จะมีอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ฟาร์ม ที่เป็นฟาร์มผลิตเห็ดออกฤทธิ์เชิงยา เห็ดออกฤทธิ์เชิงยามีหลายชนิดนะคะ สามารถกินได้แล้วก็มีสารที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นสารช่วยเรื่องสมอง บำรุงสมอง สารป้องกันมะเร็งนะคะ สารที่ช่วยเรื่องของการต้านทานการอักเสบนะคะ สำหรับงานของเราที่นำมา มานำเสนอนี้จะเป็นเห็ด เราเรียกว่าเห็ดหัวลิงค่ะ เป็นเห็ดหัวลิงนะคะ ค่ะ เอ่อ เห็ดหัวลิงหรือเห็ดยามาบุชิตะเกะนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่เห็ดสด อันนี้เป็นเห็ดที่เราไปอบแห้งแบบ freeze dry จะได้อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็เห็ดอันนี้จะมีสารออกฤทธิ์หลายชนิดที่ช่วย เอ่อ เรื่องบำรุงสมอง ช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น ช่วยเรื่องความจำค่ะ ในงานของเราเนี่ยเราจะทำตั้งแต่ต้นน้ำ คือทำเรื่องเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยง ตั้งแต่การ เอ่อ ใช้พวกเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับควบคุมการ เอ่อ เพาะเลี้ยง ทำให้ได้เพิ่มประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็เห็ดก็จะมีสารออกฤทธิ์ที่สม่ำเสมอ ซึ่งงานนี้เราทำร่วมกับทางฟาร์มนะคะ ฟาร์มเห็ดนะคะ หลายหลายแห่งค่ะ แล้วก็มีการศึกษาตั้งแต่เรื่องการเพาะเลี้ยง การนำไปทำเป็นอาหารนะคะ เอ่อ มีเป็นอาหารแปรรูป ซึ่งตอนนี้มีจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ส่งออก อย่างเช่นไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยว คุกกี้ แล้วก็อาหารที่มีมูลค่าสูงก็คือเป็นอาหารเสริมค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งตอนนี้ เอ่อ ในทีมของเราก็ได้ไปขอทุนต่อได้ทุนเทคฟันนะ เพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอ่อ อันนี้เรา เรามีแบรนด์มีอะไรต่างๆ แต่กำลังขอ อย.อยู่นะคะ ดีไซน์อันนี้ยังไม่ใช่ final เอามาจัดแสดงเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารสกัดจากเห็ดค่ะ สามารถที่จะทานแล้วช่วยเรื่องความจำได้นะคะ
สำหรับ
ก็
สำหรับเป้าหมายของโครงการเราอะค่ะคืออะไร
เป้าหมายของโครงการคือการเพิ่มมูลค่าของตาม บี ซี จี เลยค่ะ เรื่องของ Bio Circular Green นั่นหมายถึงการเอาผลิตผลทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่านะคะตอนนี้ไม่ใช่เห็ดอย่างเดียวเรายังมีเรื่องของแมงกะพรุนนะแมงกะพรุนนี่ต้องให้ท่านอาจารย์เบญจวรรณเลยค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านแมงกะพรุน
ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของแมงกะพรุนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยเราจะส่งออกแมงกะพรุนในรูปของแมงกะพรุนดองเกลือค่ะ ซึ่งมูลค่าก็จะประมาณ ห้าหกถึง ห้าถึงหกร้อย ล้านบาทต่อปี แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราก็นำเอาตัวแมงกะพรุนเนี่ยมาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า freeze dry ค่ะ ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีความกรอบ แล้วก็อร่อยทุกซองเนี่ยค่ะ เราจะได้คอลลาเจน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับทุนสนับสนุนต่อยอดก็คือเราทำได้ทุนของทาง เอ็น เอ เอ นอกเหนือจากทุนที่เราได้รับจากเมธีวิจัย เราก็มาพัฒนาให้มันเป็นสินค้าที่สามารถจัดจำหน่ายได้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ
แล้วพื้นที่การศึกษาแมงกะพรุนนี่คือเราเราเราใช้พื้นที่ไหน
อ่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยปกติเราสามารถจะจับแมงกะพรุนได้ก็ตั้งแต่แถบอ่าอ่าวไทยของเราลงไปตั้งแต่ชลบุรี จันทบุรีแล้วก็ตราดระยองตราด แล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาแถบสมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วก็ลงไปเพชรบุรีไปทางอันดามันค่ะ กระบี่ ระนองกระบี่ ไปทั้งถึงสตูล อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรามีธุรกิจที่ทำการจับแมงกะพรุนแล้วก็ทำการดองเกลือที่ส่งออก วันนี้เราก็เอาตัวผลิตผลของเขาอะค่ะ มาทำการแปรรูป ซึ่งปกติถ้าเราส่งออกในรูปดองเกลือเนี่ยมูลค่ามันจะน้อย แต่วันนี้พอเราเอามาทำให้มันแปรรูปเป็นอาหารที่พร้อมบริโภคก็จะสะดวกมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นอาหารทางด้านสุขภาพค่ะ
เรามีการคาดการณ์รายได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะจัดจำหน่ายอยู่ที่ในร้านของอ่า Lemon Farm ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าในตัวของ Modern Trade แล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำการส่งออกไปต่างประเทศค่ะ ตอนนี้เราก็ผลิตภายใต้มาตรฐานระดับประเทศก็จะมีทั้ง จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ฮาลาลค่ะ